ตัวเองในทุกเรื่องราว ปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับเขามาจบลงตรงอธิการบดี อธิการบดีเนี่ยนะครับพูดได้ง่ายว่าเป็นตัวรับปัจจัยจากภายนอกแล้วก็มาจัดการแก้ไขปัญหากับภายใน ถ้าทำหน้าที่อันอย่างนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าหน้าที่เวลาทำในสนช.ก็ยังมีเรื่องราวมากมายแต่ก็ทำได้แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับความจริงท่านสามารถแก้ไขได้มีกรณีตัวอย่างมากมาย นะครับแค่ว่ารับผิดชอบในฐานะที่เป็น ผู้ทำหน้าที่สูงสุดในมหาวิทยาลัยนะครับและแม้กระทั่งว่านะครับตัวเองจะเป็นสนช.อะไรก็ตามเถอะแต่ถ้าตัวเองเป็นตัวกลางขึ้นมานั้นเนี่ยนะครับแรงกระเพื่อมในขณะนี้การกระทบกระทั่งอะไรกันในขณะนี้เนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นแต่ทั้งหมดนั้นอย่าคิดว่าการจะมาเป็นด่านหน้าดูแลนั้น จะเป็นภาระให้กับตัวเองตัวเองจะเป็นภัยแต่ว่าถ้าตัวเองทำด้วยความสุจริตใจ นะครับใครมีปัญหากระทบกันจับมาคุยกันแล้วบอกว่าทำได้ตรงไหนตรงไหนทำไม่ได้อย่างไรเห็นไหมครับวิธีการการบริหารการจัดการแต่บนพื้นฐานของการรับผิดชอบนั้นมันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้และผมเชื่อว่าแต่ละฝ่ายมันก็รับฟังกันได้ดูท่วงทำนองการสัมภาษณ์ กันแต่ละคนเนี่ยนะครับครูบาอาจารย์ก็ พูดชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปฏิบัติกันเป็นอย่างดีนะครับพูดคุยหารือให้เกียรติกันท่านอาจารย์นิธิก็คุยท่วงทำนองที่มันดีกันอยู่แบบเนี้ยนะครับเห็นได้ชัดเจนว่ามันคุยกันได้นะครับมันปรับความเข้าใจกันได้ไม่ใช่อีลงชงเชงระหว่างกันเนี่ยนะครับเพราะว่าพอไปโรงพักกันมาแล้วออกจากโรงพักก็สัมภาษณ์ด้วยท่วงทำนองที่เป็นไมตรีดีต่อกันเนี่ยนะไม่ได้มีความรู้สึกที่ชิงชังโกรธแค้นระหว่างกันเพราะฉะนั้นบรรยากาศแบบนี้ผมเองก็ยังแลเห็นว่าถ้านายสมคิดเลิศไพฑูรย์นั้นนะครับเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้เสียเองเนี่ยนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นตัวกลางเข้าไปพูดคุยกับทุกฝ่ายนะครับหาทางออกให้กับมหาลัยตัวเองนะครับว่ามีกรอบตรงไหนทำอย่างไรตรงไหนกันได้บ้างข้างนอกนั้นนะครับตัวเองก็การันตีรับผิดชอบในฐานะผู้บริหารมหาวิทยาลัยแล้วก็คุยกันว่าทำตรงไหนได้กันหรือไม่มากน้อยแค่ไหนหรือจะจับมาคุยกันตัวเองก็เป็นตัวกลางให้นะครับแล้วก็ปฏิบัติกันตามนั้นเห็นไหมฮะวิธีการแก้ไขปัญหาแบบนี้ผมก็เชื่อว่ามันจะไม่ได้ลุกลาม นะครับกันต่อไปในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ฝากว่า วิธีความคิดของคนที่เป็นผู้บริหารมหาลัยนั้นจะต้องรับผิดชอบนะครับต่อประชาคมของสถาบันตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์เพราะว่าเมื่อผู้บริหารมหาลัย นะครับได้ทำหน้าที่สูงสุดของมหาลัยนั้นๆแล้วนั้นความรับผิดชอบก็ต้องสูงสุดตามมาด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญและเหตุการณ์นี้นะครับก็ควรจะทำกันทุกมหาลัย นะครับหรือว่าจะแก้ไขเฉพาะ มหาวิทยาลัยที่แก้ไขปัญหากันหรือว่ามีปัญหากันก่อนเพราะแต่ละที่มันก็มีปัญหาคนละอย่างมหิดลก็มีปัญหาอีกแบบหนึ่งนะครับพอขยับมาธรรมศาสตร์ก็มีปัญหาอีกแบบหนึ่งแต่ทั้งหมดไม่ใช่เป็นเรื่องถึงขนาดเลวร้ายนะครับถึงขนาดคอขาดบาดตาย อยู่ในขั้นตอนเนี่ยนะครับพูดคุยปรับความเข้าใจนะครับจูนความรู้สึกกันได้อยู่นะครับว่าอะไรตรงไหนมากน้อยแค่ไหนกันอย่างไรนะครับในฐานะมุมมองของนักเคลื่อนไหวนะครับเคยไปปราศัยที่ลานโพอะไรกันมาเนี่ยนะ แล้วก็มีพรรคพวกนะครับปัจจุบันก็เป็นผู้บริหารธรรมศาสตร์นะลำดับถัดมาจากอธิการบดีธรรมศาสตร์ก็เป็นร่วมรุ่นนะครับในการขับเคลื่อนปี35มาด้วยกันก็ควรจะใช้วิธีการนะครับที่จะคลี่คลายบรรยากาศไม่เกิดผลกระทบกระทั่งตามที่ได้แลเห็นกันอยู่ ประเด็นต่อมาครับ เรื่องของนักท่องเที่ยวของอังกฤษที่เสียชีวิต2คนนั้นนะครับก็ยังไม่จบมีเรื่องราวตามกันมามากมาย แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่ผมเองก็เห็นภัยกันอย่างรุนแรงนั้นก็คือ การท่องเที่ยวของประเทศไทย การท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นเช่นเดียวกับการท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับมีความละเอียดอ่อนมีความอ่อนไหว โดยเฉพาะปมเรื่องอาชญากรรม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกาะเต่านั้นเนี่ยนะครับ ถ้าไม่สามารถคลี่คลายซึ่งผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเวลานี้ก็หัวหมุนเต็มที่ เพราะว่ามีภาวะความกดดัน อย่างน้อยที่สุดถ้าจับคนร้ายได้กันเสียก่อนนั้นก็จะเป็นตัวตั้งอธิบายความ ส่วนมาตรการการป้องกันอนาคตที่ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวต้องการจะแลเห็นนั้น คือขณะนี้เนี่ยนะครับชุดที่ทำการ ดำเนินการจับกุมหาคนร้ายเนี่ยนะครับไม่ว่านิติวิทยาศาสตร์นะครับมีหลักฐานอย่างไรดำเนินการอย่างไรนั้นว่ากันไป แต่อีกชุดหนึ่งต้องปฏิบัติการจิตวิทยา นะครับอย่าไปคิดว่าวัวหายและล้อมคอก แต่ต้องคิดว่ามาตรการที่นักท่องเที่ยวมาประเทศไทยแล้วเนี่ย จะปลอดภัยอย่างไร มันต้องมีการสื่อสารกันในพื้นที่ท่องเที่ยวซึ่งไม่เฉพาะเกาะเต่าแล้วแต่ว่าเป็นมาตรฐานรวมกัน นะครับมันควรจะมีชุดดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างไรนะครับเกิดเหตุการณ์ตรงไหนต้องแจ้งกันอย่างไรนะครับการวางจุดในพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ซึ่งคนที่เป็นนักท่องเที่ยว เขาเนี่ยนะครับพูดได้ง่ายว่า เวลามาท่องเที่ยวเขาคิดว่ามันเป็นแหล่งที่เขาจะทำอะไรก็ได้ เหมือนบางชายหาดนี่นะครับ เขาก็มีความเชื่อเขาปลอดภัยคนมาอาบแดดประทานโทษเลยนะครับ เปิดหน้าอกหมดเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็อาบแดดก็เป็นอย่างเงี้ย นะครับไม่ได้มีความรู้สึกอะไรหรือว่าอนาจารอะไรกันแต่เพียงแต่ว่านะครับเขามีความรู้สึกว่าเขาปลอดภัย ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ การดูแลรักษาความปลอดภัยถ้าเป็นเขตนะครับสถานที่ท่องเที่ยว อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานใด นะครับถ้าเป็นของเอกชนก็เป็นเอกชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับเวลานี้มีเจ้าหน้าที่ทหารก็ร่วมกัน หรือแม้แต่กระทั่งว่า นะครับเป็นของกรมอุทยานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก็รับผิดชอบไป เพียงแต่ว่าบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตำรวจนะครับเป็นเจ้าหน้าที่กรมอุทยานหรือแม้กระทั่งเป็นเจ้าหน้าที่ทหารก็ตามนั้น ไม่ควรจะแต่งเครื่องแบบอย่างนั้น นะครับเป็นเครื่องแบบที่ดูแล้วเป็นสัญลักษณ์จะเป็นเสื้อยืดเป็นเสื้ออะไรเหมือนนักท่องเที่ยว นะครับหรือเหมือนคนออกกำลังกายนะครับแต่ว่าถ้าเอากองกำลังไปอยู่แถวชายหาดเนี่ยนะครับมันก็คนที่มาท่องเที่ยวก็จะมีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งนะครับหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่งยศเต็มเครื่องแบบกรมอุทยานเนี่ยนะครับจุดลายพรางพรึบพรับเนี่ยนะครับ ความรู้สึกของนักท่องเที่ยวก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าถ้านะครับทางผู้รับผิดชอบเนี่ยนะครับสร้างบรรยากาศ ต้องมีความปลอดภัยอย่างชัดเจนนะครับแล้วนักท่องเที่ยวดูมาเนี่ยเขาในความปลอดภัยดูก็ไม่น่ากลัวด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคนดูแลรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวกลัวซะเองเห็นไหมฮะการสร้างบรรยากาศเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ยนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าได้มีการอธิบายกันนะครับจุดไหนไม่มีกล้องทีวีวงจรปิดโดยเฉพาะเขตพื้นที่เกาะนะครับที่นักท่องเที่ยวอยู่เป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางซี่เกาะต่อเกาะพีพีหรือจะเป็นเกาะสมุยเกาะพะงันนะครับ คือผมเชื่อว่าเรื่องมันไม่ได้มีขึ้นทุกวันละ แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งวันเนี่ยนะครับหนึ่งกรณีเนี่ยนะครับมันจะทำลายความเชื่อมั่นกันอีกยาวนานกว่าจะกลับเข้ามาสู่ในภาวะปกตินะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเวลานี้นักท่องเที่ยวนะครับที่เขาจองอะไรกันมาล่วงหน้ากันมาแล้วนั้น หรือว่ากำลังจะตัดสินใจมาประเทศไทยนั้น เขาจะได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง มากกว่านะครับขณะนี้นะครับยิ่งอยู่จะต้องดำเนินการจับกุมคนร้ายที่ฆ่านักท่องเที่ยวอังกฤษ2คนนี้ให้ได้ นะครับสร้างบรรยากาศที่ดีนะครับมีการทำหนังสือแสดงความเสียใจไปยังสถานทูตอังกฤษไปยังครอบครัวนะครับนี่ก็ว่ากันไป แต่ว่า นะครับมาตรการรักษาความปลอดภัยนั้นผมเชื่อว่าคนจะแลเห็นนะครับมากกว่าว่า คือคำสั่งนี้นะครับว่าแม่สิ่งนี้เกิดขึ้นมาอีกก็ฟังได้ นะครับว่านี่เป็นคำสั่งนะครับเจ้าหน้าที่แถวนั้นมีความเข้มข้น แต่มาตรการอื่นๆที่สามารถฉายให้เห็นเป็นรูปธรรมเนี่ยนะครับมีชุดอะไรเข้ามานะครับเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับและก็มีความเข้มข้น 24 ชั่วโมงจัดเวรยามปรุบปรับปรุบปรับเห็นคนปกติมีการตรวจค้น นะครับมีการจับได้อะไรได้ และกระทรวงการท่องเที่ยวก็อธิบายต่อกันไปเลยนะครับว่าประเทศไทยปรับนะครับปฏิรูปความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นการสร้างบรรยากาศแบบนี้นะครับมันเป็นการคลายความรู้สึก จริงอยู่ครับ จริงอยู่ว่าเวลานี้เนี่ยนะครับร้อนๆแบบนี้เนี่ยอาชญากรยังไม่กล้าก่ออาชญากรรมหรอกครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ปรุบปรับปรุบปรับไอ้นี่คือความรู้สึกกันในประเทศไทย แต่ว่าความรู้สึกของคนต่างชาติที่เขาจะมาตัดสินใจมาเที่ยวประเทศไทยนั้น ต้องยอมรับความเป็นจริงว่ากรณีเกาะเต่าไม่ใช่กรณีแรก มีหลากหลายกรณีที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับและการเวลาก็ทำให้คนลืมกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติ แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับ ในโลกสื่อสารไร้พรมแดนกดชั่วเดียวเนี่ยนะครับในคอมพิวเตอร์ก็รู้ว่าก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์ที่ไหนกันอย่างไรบ้าง นะครับและเมื่อมาเกิดเหตุการณ์นี้และในท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้นั้น ถ้ามีมาตรการอย่างชัดเจนว่า นะครับแต่ละหน่วยงานมีชุดรปภ.มีความชัดเจนและก็โทรทัศน์ก็ประโคมโหมข่าวเนี่ยนะครับ สื่อสารทั่วโลกก็ไปกันไอ้ความมั่นใจแบบนี้แหละครับที่มันจะได้กลับคืนมา ประเทศไทยเรามีรายได้หลักจากการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวเกิดมาจากความเชื่อมั่นนะครับเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า นะครับก่อนหน้านี้นะครับ7 8 9 เดือน10 เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยการท่องเที่ยวก็ทรุดตามลำดับนะฮะ แล้วก็ไปดูปรากฏการณ์นี่นะครับบางยุคบางสมัยไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ทางทะเลพื้นที่ที่เป็นป่าเขาพื้นที่ทางวัฒนธรรมนะครับพื้นที่นะครับหัตถกรรม ต่างๆนั้นเนี่ยนะครับเราจะได้ดูตัวเลขนักท่องเที่ยวกันอย่างชัดเจน ผมเนี่ยครับเวลาสมมติว่าผมเดินทางไปต่างจังหวัด ก็มักจะไปเดินไปดูตามพื้นที่นะครับที่เขาผลิตต่างๆที่รองรับนักท่องเที่ยว ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับเป็นอย่างไรบ้างขายเป็นอย่างไรบ้างผลประกอบการเป็นอย่างไรบ้าง มีความทุกข์กันอย่างไรบ้าง ผมเชื่อว่านะครับหลายพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยถ้าได้รับการโปรโมทนะครับจากพื้นที่ที่ถูกละเลยไป ผมยกตัวอย่างที่เชียงใหม่บ้านถวายเนี่ยงานหัตถกรรมเนี่ยครับงดงามที่สุดนะครับแต่ว่าก็ทรุดกันมาหลายปีเหมือนกัน นะครับทรุดกันมาตามลำดับตั้งแต่ปี 49 มาเลยนะ ก็ยังฟื้นกลับไปที่จุดเดิมกันไม่ได้ แต่ว่าที่ยกตัวอย่างบ้านถวายก็ยังมีอีกหลายๆบ้าน นะครับที่มีงานฝีมือของคนไทยมากมายเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้ามีการโปรโมทนะครับเชิญชวนนักท่องเที่ยวอะไรกันเนี่ยนะครับถึงความงดงามของประเทศไทย กำหนดการพื้นที่ต่างๆมันมีมากมายต้องยอมรับความเป็นจริงว่า นะครับ ผู้ประกอบการต่างๆหัตถกรรมในแต่ละรุ่นในแต่ละราวนั้นหาผู้สืบทอดยาก นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องแต่ละฝ่ายก็ต้องคิดกันนะครับเพราะมันเป็นงานพูดง่ายๆว่าเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความสามารถที่ถูกนำมาใช้ ปรากฏว่านักท่องเที่ยวไม่มานะครับรายได้ก็ไม่มีก็ทรุดกันตามลำดับ นะครับหาคนสืบทอดต่อไปก็ยาก ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับมันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันหมด ประเทศไทยเรามีสิ่งที่ดีๆมากมายนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งดีๆนั้นเรามักที่จะเก็บเอาไว้ เวลาเป็นข่าวดังนั้นก็จะดังในเรื่องที่เป็นสิ่งไม่ดี นะครับผมยกตัวอย่างว่าเหมือนกรณีนักท่องเที่ยวเนี่ย ความจริงเนี่ยนะครับคนมาเนี่ยนะครับกี่ล้านคนปลอดภัยหมดแต่มีคนตาย2 คนใช่ไหม แต่เราไปเทียบว่าเอาที่เหลือส่วนใหญ่มันปลอดภัยไอ้ส่วนน้อยนี่ตายคือต้องนักท่องเที่ยวมาเนี่ยครับก็ต้องการความปลอดภัย 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องมีมาตรการหลายๆเรื่อง ที่จะ ต้องออกมา เพราะอย่างที่ผมบอกนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ย เป็นกระทรวงที่ไม่มีสถานที่นะ หมายถึงว่าไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นของตัวเอง แต่เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ PR ของประเทศเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับงาน PR เนี่ย PR เพื่อให้คนมันเชื่อนะครับคือประชาสัมพันธ์โฆษณาชวนเชื่อเนี่ยว่ามาแล้วมีความปลอดภัยมีความสะดวกมีความสบายมีความอบอุ่นนะครับของทุกอย่างมีความงดงามนะครับและก็ที่ผ่านมาเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์นี้แต่ละฝ่ายก็มีการทบทวนมาตรการรักษาความปลอดภัยมีการเพิ่มมาตรการ1 2 3 4อย่างไรนะครับสถานที่ท่องเที่ยวสิ่งใหม่มีอย่างไรนะครับมีภาพปรากฏการณ์อย่างครบถ้วนอย่างนี้กันผมเชื่อว่าถ้าบรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะครับ เราจะได้พลิกฟื้นสถานที่นะครับมันไม่ใช่เกาะเต่าสุดที่เดียวเกาะสมุยเกาะพะงันนะครับภูกงภูเก็ตนะครับพีพี พังงา กระบี่มันไปกันตามลำดับนะครับเพราะว่าโลกสื่อสารไร้พรมแดนนั้น มันเป็นที่ประจักษ์กันอย่างนี้นะครับก็เรียนกับท่านทั้งหลายว่าเราเองก็เป็นความคิดเล็กๆครับว่าในฐานะที่คนก็ไปแลเห็นในพื้นที่เหล่านั้นนะครับเราก็ยังมีหลากหลายพื้นที่นะครับถ้าได้มีการดูแลมีการรักษากันดีๆเนี่ยนะครับประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีความงดงามมีความพร้อมกันมากที่สุดหลายพื้นที่ระบบการจัดการการท่องเที่ยวก็ยังไม่